สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากเรื่องหนึ่งครับ มาจากข้อความชื่อเกียร์ 5 เสรีภาพที่แท้จริง มันเป็นเรื่องการเดินทางของชายคนหนึ่ง ชื่อทาคาชิ คือชีวิตเขาเปลี่ยนไปเยอะมากจริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ จากจุดที่แบบแย่สุดๆเลยเนาะ
ใช่ครับ ตกต่ำสุดๆ สู่การเข้าใจความหมายของคำว่าเสรีภาพจริง ๆ แรงบันดาลใจหลักๆ เลยมาจากMonkey D. Luffy ใน One Piece
อ๋อ โดยเฉพาะตอนเกียร์ 5 สินะคะ
ใช่เลยครับ ตอนนั้นเลย แก่นเรื่องมันคือการเปลี่ยนแปลงที่มันลึกซึ้งนะ ไม่ใช่แค่เรื่องเอาชนะอุปสรรคภายนอก อย่างเรื่องตกงานไม่มีบ้านอยู่ เป็นหนี้สินอะไรพวกนี้นะครับ แต่มันเป็นการเปลี่ยนมุมมองข้างในเลย
เปลี่ยนวิธีคิดว่างั้นเถอะนะคะ
ครับผม จนไปถึงขั้นที่ว่าสร้างความสุขให้คนอื่นได้ด้วย ประเด็นที่เราจะมาดูกันวันนี้คือทำไมแค่เห็นตัวการ์ตูนหัวเราะตอนสู้ มันถึงพลิกชีวิตคนได้ขนาดนี้
น่าสนใจมาก ๆ ค่ะ
ลองย้อนไปดูตอนแรกของทาคาชิหน่อยนะครับ สภาพคือเรียกว่าสิ้นหวังเลย นอนอยู่แถวสถานีรถไฟใต้ดิน
อืม นึกภาพออกเลยค่ะ
ครับ มืดแปดด้าน คิดวนไปวนมาแต่คำว่า ฉันไม่มีอะไรเหลือแล้ว แต่จังหวะนั้นเองดันไปเห็นภาพลูฟี่ตอนเป็นเกียร์ 5กำลังสู้กับศัตรูที่เก่งกว่ามาก แต่กลับหัวเราะใหญ่เลย
หัวเราะแบบมีความสุขเลยแล้ว ทั้งที่สถานการณ์ตึงเครียด
ใช่ครับคำถามมันเลยผุดขึ้นในใจเขาเลยว่าทำไมทำไมหัวเราะได้อะในสถานการณ์แบบนั้น
ซึ่งตรงจุดนี้ล่ะค่ะ ที่แหล่งข้อมูลเขามองว่ามันเป็นการตื่นรู้ครั้งแรกของทาคาชิเลย คือมันไม่ใช่แค่อุ๊ย ดูการ์ตูนสนุกจัง แต่มันเหมือนมีอะไรบางอย่างจุดประกายขึ้นมา
ครับครับ
ทำให้เขาเปลี่ยนโฟกัส จากเดิมที่มองแต่สิ่งที่ไม่มีสิ่งที่เสียไปอะไรงี้ ก็เริ่มหันมามองสิ่งที่ตัวเองมีอยู่จริง ๆ นะตอนนั้นเลย
มีอะไรบ้างครับตอนนั้น ร่างกายยังอยู่
ใช่ค่ะ มีร่างกาย มีใจ แล้วก็ความฝันเล็กๆ ที่อาจจะลืมไปแล้ว กับอิสรภาพที่จะเลือกตอบสนองต่อสิ่งที่เจอ
อ๋อ เข้าใจละ
เหมือนการบอกตัวเองดัง ๆ เลยว่า ฉันมีร่างกาย ฉันมีใจ ฉันมีความฝัน ฉันมีอิสรภาพ มันคือการเปลี่ยนจากคนที่รู้สึกว่าเป็นเหยื่อ มาเป็นคนคุมเกมชีวิตตัวเองอีกครั้งนะคะ
โห พอเปลี่ยนมุมมองปุ๊บ การกระทำก็เปลี่ยนตามเลยนะครับ ไม่ใช่แค่คิด เขาเริ่มจากสิ่งที่ง่ายที่สุดคือ หัวเราะเลย เลียนแบบสิ่งหัวเราะลูฟี่เลย แม้จะยังลำบากอยู่
ทำตามเลยเหรอคะ
ใช่ครับ แล้วก็คิดประมาณว่า ลูฟี่หัวเราะเมื่อเขาสู้ ฉันก็จะหัวเราะเมื่อฉันสู้
อืม เป็นการให้กำลังใจตัวเองแบบหนึ่งเนาะ
ครับ จากนั้นก็เริ่มขยับตัวครับ หางานส่งของด้วยจักรยานเก่าๆคันหนึ่ง ตั้งเป้าแบบ ฟังดูขำๆนะ แต่เขาจริงจังว่า ฉันจะเป็นคนส่งของที่เสรีที่สุดในโลก
โห เป้าหมายมาเต็ม
แล้วความคิดมันก็ไปต่ออีกนะครับ แบบลูฟี่ไม่เดินทางคนเดียว เขามีลูกเรือ
อ๋อ ก็เลยต้องหาทีม
ใช่ครับ เลยเริ่มหาคนมาร่วมทีมเล็กๆ จนสุดท้ายก็ตั้งเป็นบริษัทขึ้นมาได้
สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ นะคะ คือทาคาชิไม่ได้แค่ลอกท่าทางหรือคำพูด ผิวเผิน แต่เขาเหมือนหยิบเอาสิ่งที่แหล่งข้อมูลเรียกว่าเป็นปรัชญาของลูฟี่มาใช้จริง ๆ ในชีวิต
ปรัชญา เช่นอะไรบ้างครับ
ก็เช่นความยืดหยุ่นนะคะ การปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆ ความไม่ยอมแพ้ แบบล้มก็ลุกขึ้นมาใหม่ได้เสมอ
อืม คุ้นๆนะครับ เหมือนในเรื่องเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็เรื่องใจกว้าง การยอมรับคนอื่น ๆ ในทีม แล้วก็การหาความสุขจากสิ่งที่ทำอยู่ตรงหน้า ไม่ต้องรอให้รวยก่อนหรือสำเร็จก่อนค่อยมีความสุข
อ๋อ คือมีความสุขระหว่างทางได้เลย
ประมาณนั้นค่ะ
อืม
แล้วที่สำคัญคือพอธุรกิจเริ่มดีขึ้น เขาก็ยังใช้ชีวิตง่าย ๆ นะ ไม่ได้ไปยึดติดกับวัตถุอะไรมากมาย
ทำไมล่ะครับ น่าจะสบายได้แล้วนี่นา
เขาตีความจากลูฟี่อีกนั่นแหละค่ะว่า
อืม
ลูฟี่ไม่สนใจสมบัติ เขาสนใจเสรีภาพ ซึ่งตอนนั้นสำหรับเขามันคืออิสระในการใช้ชีวิตในการทำงานมากกว่าค่ะ
เข้าใจเลยครับ แต่ชีวิตมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะ มีอุปสรรคอีก
ใช่ค่ะ พอเจอวิกฤตโควิดเข้าไป ธุรกิจที่อุตส่าห์สร้างมาก็ล้มอีกครั้ง
โห กลับไปจุดเดิมอีกแล้วเหรอครับเนี่ย
เกือบๆค่ะ แต่ในจังหวะที่แย่ๆนั้นเอง เขาก็ได้เห็นภาพเกียร์ 5 อีกรอบ
อ้าว แล้วรอบนี้เป็นไงครับ เหมือนเดิมไหม
ไม่เหมือนเดิมค่ะ รอบนี้มันทำให้เขาเกิดความเข้าใจที่ลึกกว่าเดิมไปอีก เขาตีความว่าพลังจริง ๆ ของเกียร์ 5 เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องการเอาชนะ หรือการทำลายศัตรูนะ
อ้าว แล้วมันคืออะไรครับ
มันคือพลังของการสร้างสรรค์ และเปลี่ยนแปลงสิ่งรอบตัวให้ดีขึ้นต่างหาก เขาคิดประมาณว่า พลังที่แท้จริงไม่ใช่การทำลาย แต่การสร้างสรรค์ ไม่ใช่การเอาชนะ แต่การเปลี่ยนแปลง
โห ตีความไปอีกแบบเลย
ค่ะ แล้วการตีความใหม่นี้แหละ ที่นำไปสู่การตัดสินใจครั้งใหญ่เลย แทนที่จะพยายามกอบกู้บริษัทขนส่งแบบเดิมๆ เขาเปลี่ยนมันไปเลยค่ะ
เปลี่ยนเป็นอะไรครับ
เปลี่ยนเป็นเหมือนแพลตฟอร์มเพื่อสังคมไปเลย ช่วยเหลือคนที่เดือดร้อน หางานให้ทำ แจกอาหาร หรือถึงขั้นสร้างโรงเรียนเลยนะคะ
โห จากธุรกิจส่งของกลายเป็นงานสังคมเต็มตัวเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งแหล่งข้อมูลเขามองว่า นี่แหละ คือเกียร์ 5 ในชีวิตจริงของทาคาชิ คือการใช้พลังของตัวเองเปลี่ยนแปลงโลกรอบๆตัว สร้างผลกระทบดีๆ ให้คนเยอะๆ
เข้าใจแล้ว
มันเหมือนการขยายความหมายของคำว่าเสรีภาพนะคะ จากเดิมที่มองแค่ตัวเองก็กลายเป็นการสร้างอิสรภาพ สร้างโอกาสให้คนอื่นด้วย นี่แหละเสรีภาพที่แท้จริงที่เขาเจอในที่สุด
ผลลัพธ์ก็น่าทึ่งจริง ๆ ครับ จากคนที่เคยไม่มีอะไรเลย ทาคาชิกลายเป็นเศรษฐีพันล้าน
รวยเลยนะคะนั่น
ใช่ครับ แต่เหมือนเงินทองมันเป็นผลพลอยได้มากกว่า สิ่งที่แหล่งข้อมูลเขาเน้นคือ ความภูมิใจของทาคาชิที่ได้มอบเสรีภาพให้คนอื่น
เสรีภาพในรูปแบบของงาน โอกาส หรือแม้แต่แรงบันดาลใจสินะคะ
ถูกต้องครับคำประกาศประจำตัวเขาก็เลยเปลี่ยนไปด้วยนะ จากเดิมที่บอกว่า ฉันเป็นคนที่เสรีที่สุดในโลกแล้ว ตอนหลังกลายเป็น เราเป็นคนที่เสรีที่สุดในโลก
อ๋อ ใช้คำว่าเราแทนฉัน
ใช่ครับ ซึ่งมันก็สะท้อนแก่นเรื่องที่ว่า ความสุขและอิสรภาพที่แท้จริง มันมาจากการให้นี่เอง
ลึกซึ้งมากเลยค่ะ แล้วในตอนท้ายของเรื่องมีอะไรทิ้งท้ายไว้อีกไหมคะ
มีครับ มีฉาก post credit ที่น่าสนใจมาก
อ๋อ เหมือนในหนังเลยมีด้วยเหรอคะ
ครับ เป็นภาพเด็กคนหนึ่งที่เคยได้รับความช่วยเหลือจากโครงการของทาคาชิกำลังมองไปข้างหน้า สายตาแบบมีความหวังมาก
อืมันเหมือนกับว่า
มันสะท้อนพลังของแรงบันดาลใจที่ส่งต่อกันได้ไงครับ เหมือนทาคาชิได้จากลูฟี่ และสิ่งที่ทาคาชิทำก็อาจจะไปจุดประกายให้เด็กคนนี้ หรือคนอื่นๆ ต่อไปได้เรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด
เหมือนแรงกระเพื่อมจริง ๆ ค่ะ การที่คนคนหนึ่งเลือกที่จะหัวเราะ เลือกที่จะสร้างสรรค์ท่ามกลางปัญหามันส่งผลได้มากกว่าที่คิดจริงๆ
ใช่เลยครับ
ถ้าให้สรุปเป็นข้อคิดหรือสิ่งที่น่าจะลองเอาไปคิดต่อจากเรื่องนี้นะคะ ก็คงเป็นเรื่องที่ว่า ถ้าเราลองเอาหลักการบางอย่างที่ทาคาชิใช้ เช่นความยืดหยุ่น การมองโลกในแง่ดี หรือการเปลี่ยนมุมมองจากสิ่งที่ไม่มี ไปหาสิ่งที่มี เอามาลองปรับใช้กับปัญหาหรือความท้าทายในชีวิตเราดูบ้าง มันอาจจะเปิดมุมมองหรือความเป็นไปได้ใหม่ๆให้เราก็ได้นะคะ
น่าสนใจมากครับ
เหมือนที่ข้อความสุดท้ายในแหล่งข้อมูลเขาทิ้งท้ายไว้นะคะว่า ผู้ที่เลือกหัวเราะคือผู้ที่เปลี่ยนแปลงโลก เพราะความสุขที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่เราได้รับ แต่เป็นสิ่งที่เราให้
เป็นการปิดไทยที่ข่มข่ายมากครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ